ถ้าเราเคารพศรัทธา อย่างมีปัญญา ในพระพุทธเจ้าในพระโพธิสัตว์ว่าท่านจะเป็นผู้ที่สอนเราให้พ้นทุกข์ท่านจะมีบารมีคุ้มครองท่านจะมีวิบากดีในเบื้องต้นนี่ท่านก็มีวิบากดีแหละใช่ไหมได้ทำความดีกับท่านก็มีวิบากดีท่านก็ทำความดีได้มากเราก็สานพลังกับท่านเนี่ยอย่างน้อยก็ได้วิบากดีร่วมแล้ววะ นะใช่ไหมได้วิบากดีมาอ้าวดูดสิ่งดีเข้ามาดันสิ่งร้ายออกไปก็พอได้หายใจให้คอใช่ไหมทีนี้ก็เอ้าพอได้ตั้งหลักเรียนรู้ธรรมะ ทีนี้ก็เรียนรู้การลดกิเลสกับท่านนะ นะเรียนรู้การลดกิเลสกับท่าน เออนะว่าท่านจะพาลดกิเลสยังไงจะมีปัญญากำจัดกิเลสเหตุแห่งทุกข์ยังไง ก็เรียนรู้ กับท่านไปมีปัญญาในการประมาณการกระทำอย่างไรมีปัญญาในการทำกิจกรรมการงานอย่างไรใช่ไหมพาเทคนิคมีเทคนิคทำกิจกรรมการงานยังไง มีปัญญาปรโตโคสะอย่างไร ต่างๆเนี่ยเราก็เคารพศรัทธาในส่วนนี้ก็ได้ประโยชน์ ได้ประโยชน์ทั้งวิบากดีทั้ง ปัญญาที่ชำระกิเลสได้ ได้วิบากดีได้ปัญญาชำระกิเลสได้ปัญญาทำกิจกรรมการงานที่ดีงามต่างๆเพราะท่านจะมีองค์ประกอบให้เราได้เรียนรู้ ได้เรียนรู้ ท่านก็มีทีมงานมีองค์ประกอบ เรียนรู้กับ สัตบุรุษเองผู้นำเองด้วยเรียนรู้กับ พี่น้องเพื่อนร่วม สหัสมิกใช่ไหมเพื่อนสหัสมิก พี่น้องหมู่มิตรดีด้วยอย่างนี้เป็นต้นกับเครือข่ายด้วยมีอะไรดีๆก็แลกเปลี่ยนกันเติมเต็มกันก็ โอ้โหปัญญาก็เพียบเท่านั้นแหละนะจะไปมีอะไร เพราะฉะนั้นเป็นความลึกซึ้งมาก เป็นความลึกซึ้งมากถ้าใครไปเพ่งโทษแล้วก็แล้วเลยละจอดแล้วนะอ้าวอ่านข้อหนึ่งข้อเดียวนี่แล้วก็จบนะวันนี้ก่อน นะ ปัญญาสูตรเล่มที่ยี่สิบสามข้อที่เก้าสิบสองทบทวนซ้ำอีกทีหนึ่งดูกราภิกษุทั้งหลาย เหตุแปดประการปัจจัยแปดประการนี้ย่อมเป็นไปเพื่อได้ปัญญาอันเป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ที่ยังไม่ได้เพื่อความงอกงามไพบูลย์เจริญบริบูรณ์แห่งปัญญาที่ได้แล้วแปดประการเป็นไฉน ดูกราภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้อาศัยพระศาสดาและเพื่อนพรหมจรรย์รูปใดรูปหนึ่งตั้งอยู่ในฐานะครู ซึ่งเป็นที่เข้าไปตั้งความละอายความเกรงกลัวความรักและความเคารพไว้อย่างแรงกล้านี่แหละ ถ้าผู้ใด มีญาณปัญญาทำอันนี้ได้มีศรัทธามีปัญญาที่ทำอันนี้ได้ ดูกระภิกษุทั้งหลายนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยข้อที่หนึ่งย่อมเป็นไปเพื่อได้ปัญญาเพื่อความบริบูรณ์แห่งปัญญาที่ได้แล้ว นี่คือสัจจะเป็นอย่างนี้ นะ ดูความเจริญของคนก็ดูตรงนี้ นะ การที่เข้าไปตั้งความรักความเคารพเนี่ย มีการตั้งแบบ สองแบบนะแบบศรัทธากับแบบปัญญานะแบบศรัทธาก็ศรัทธาดุนๆไปเฉยๆไม่ได้มีความแตกฉานอะไรไม่มีความแววไวในการเรียนรู้ บาปเรียนรู้กิเลสเรียนรู้ การงานต่างๆไม่ได้มีความแววไวซื่อๆบื้อๆไม่มีความแววไวที่จะเรียนรู้ นะอะไรเป็นประโยชน์อะไรเป็นโทษและพร้อมปรับเปลี่ยนไปสู่จุดที่เป็นประโยชน์ นะถ้าไม่แววไวเรียกว่าศรัทธาไม่แววไวศรัทธาดุนดุนดุนไปไงไม่มีความแววไวในการปรับเปลี่ยนไปสู่สภาพ พ้นทุกข์สภาพที่เป็นประโยชน์สภาพกำจัดกิเลสสภาพที่พ้นทุกข์ อันนั้นก็จะเป็นศรัทธาแบบศรัทธาจะช้า แต่ศรัทธาแบบปัญญาเนี่ยนะนี่เร็ว ศรัทธาแบบปัญญานี่จะเร็ว ศรัทธาที่มีปัญญาเรียนรู้อะไรเป็นประโยชน์เป็นโทษ รู้ว่าสัตบุรุษมีสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้มีคำสอนความดีคำสอนที่พาพ้นทุกข์ให้มีองค์ประกอบที่พาพ้นทุกข์ให้ก็เคารพศรัทธาที่จะเรียนรู้ปัญญาที่พาพ้นทุกข์ปัญญาในการทำการงานที่เป็นประโยชน์อย่างนี้เป็นต้นนะ ก็จะ อันนี้เป็นศรัทธาด้วยปัญญาก็มีการประเมินผลด้วยทำแล้วผลเป็นยังไงถ้าผลดีก็ทำต่อผลไม่ดีก็เลิกอย่างเงี้ยเป็นต้นแววไวที่จะปรับ แววไวที่จะปรับนี่เรียกว่าศรัทธาด้วยปัญญา เออเห็นอะไรที่ดูเหมือนไม่เหมาะไม่ควรไม่ถูกไม่ต้องหรือเสียหายก็ รีบสื่อสารกันรีบบอกกัน รีบออกมาแก้ไข ส่วนอะไรที่ดีแล้วก็ทำต่อไปอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยป้อมปรับป้อมเปลี่ยนแววไวฟับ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 นี่คือปัญญาของพุทธะเป็นอย่างนี้ศรัทธาด้วยปัญญา นะเรียนรู้ร่วมกันไปเอออะไรพร่องอะไรไม่ดีรีบบอกกันให้แก้ไข นะอะไรดีแล้วก็ทำต่อไปอย่างนี้เป็นต้นมันก็จะเกิดปัญญามากขึ้นมากขึ้น นี่แหละ นะภิกษุในธรรมวินัยนี้อาศัยพระศาสดาหรือเพื่อนพรหมจรรย์รูปใดรูปหนึ่งผู้ตั้งอยู่ในฐานะครู ซึ่งเป็นที่เข้าไปตั้งความละอายและความเกรงกลัว โอ้มีหิริมีโอตตัปปะนี่มีปัญญานะเนี่ยละอายและเกรงกลัวต่อบาปนี่คือผู้ที่มีปัญญานี่ชัดๆเลยเนี่ยปัญญาชั้นแรกเลยมีความรักและเคารพไว้อย่างแรงกล้าเลยนะแรงกล้าเลย รู้ว่า โอ้โหถ้าไปเพ่งโทษท่านไปไม่เชื่อท่านนะมันวิบากแรง แต่ถ้าเคารพความดีคำสอนของท่านนี่โอ้โหอย่างแรงกล้าเลยเนี่ย เร็วบรรลุธรรมเร็วพ้นทุกข์เร็ว ได้ประโยชน์เร็ว ได้วิบากดีร่วมได้ปัญญาที่พาพ้นทุกข์เร็ว น่าจะเป็นอย่างนั้นเลย ก็มีปัญญารู้อันนี้ จึง มีความรักความเคารพยิ่งกว่าศรัทธาอีก มีความ ความรักความเคารพของปัญญานี่จะมีมีความรักความเคารพยิ่งกว่าศรัทธาอีก เพราะรักเคารพด้วยปัญญารู้ว่า อะไรดีอะไรไม่ดีอะไรเป็นประโยชน์อะไรเป็นโทษเรา พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนสู่สภาพที่เป็นประโยชน์เราพลาดมาเกิดเขาพร่องมาก็พร้อมปรับแก้ อ่าเอาก็ก็พูดใส่ไมค์ก็ได้อ่าเอามีไมค์ส่งมาให้ป้อมไหมดังมีไมค์ไหม มีไมค์ส่งมาสิ ก็ต้องแววไวนะศรัทธามีด้วยศรัทธาด้วยปัญญากับศรัทธาด้วยศรัทธา ศรัทธาด้วยศรัทธากับศรัทธาด้วยปัญญาก็ต่างกัน ดูกับศรัทธากับปัญญาดูง่ายๆถ้าปัญญานี่พร้อมปรับเปลี่ยนไปสู่จุดที่เป็นประโยชน์ ถ้าศรัทธานี่ ไม่ปรับเปลี่ยนง่ายๆ ติดอะไรก็ติดอันนั้นอยู่แป๊กอะไรก็แป๊กอันนั้นอยู่เชื่อมั่นเรื่องไหนก็เชื่อมั่นเรื่องนั้นอยู่ทั้งๆที่บางทีมันก็พร่องแล้ว มันก็ใช้ไม่ได้แล้วตอนนั้นมันพร่องแล้วมันต้องปรับต้องเปลี่ยนแล้ว ศรัทธาด้วยศรัทธาจะไม่พร้อมปรับพร้อมเปลี่ยนปรับเปลี่ยนช้าปรับเปลี่ยนไปสู่จุดที่เป็นประโยชน์ช้าปรับเปลี่ยนไปสู่จุดที่พ้นทุกข์ช้าปรับเปลี่ยนไปสู่จุดที่เป็นประโยชน์ นะสภาพที่เป็นประโยชน์ช้า ส่วนศรัทธาด้วยปัญญาเนี่ยอันเนี้ย จะพร้อมปรับเปลี่ยนไปสู่จุดที่เป็นประโยชน์ได้เร็ว นะปรับเปลี่ยนไปสู่สภาพที่พ้นทุกข์ปรับเปลี่ยนไปสู่สภาพที่เป็นประโยชน์ได้เร็ว แววไวเท่าไหร่นั่นแหละคือ ปัญญาแท้ของพุทธศรัทธาด้วยปัญญาแท้ๆเป็นอย่างนั้นอ่าเชิญ
ขออนุญาตอาจารย์ครับ ตอนที่ผมไปฟังพระครูกล่าวช่วงหนึ่งนะครับตัวติดพังนี่มันคือตัวแรงกล้าของฮิริโอตตับปังนะครับซึ่ง สอดคล้องกันแล้วให้ถึงความเป็นจิตใจที่แรงกล้าในปัจจุปัจจุปัตถิตังกันตัวนี้นะครับคือไอตัวความรักที่ท่านแปลออกมาเป็นความรักและความเคารพไว้อย่างแรงกล้าครับนั่นก็คือความน้อมใจและไปรับใช้ กับสัตบุรุษซึ่งด้วยความเคารพอย่างแรงกล้าเช่นกันนะครับ
อืม
ก็จะเชื่อว่าไอ้ตัวฮิริโอตปะที่ความยึดมั่นถือมั่นที่เราไม่เคยพร้อมปรับพร้อมเปลี่ยนในสิ่งนั้นน่ะมันเป็นบาปมันเป็นโทษเป็นภัยนะครับก็ตรงนี้ก็เลยทำให้เราได้แจ้งขึ้นเป็นลำดับลำดับความศรัทธามันจะเกิดขึ้นสิ่งนั้นนะครับอาจารย์
อืม
ก็ประมาณนี้ครับอาจารย์ขยายกัน
นะใช่ใช่อย่างนั้นนะ นะมันเป็นสภาพสภาพอย่างนั้นจริงๆนั่นเป็นสภาพอย่างนั้นแหละ เป็นความเคารพศรัทธาอย่างแรงกล้าพร้อมที่จะ ร่วมไม้ร่วมมือพร้อมรับใช้พร้อมร่วมไม้ร่วมมือพร้อมเรียนรู้พร้อมร่วมไม้ร่วมมือจะมีความพร้อมอย่างนั้นเพราะมีปัญญารู้ว่าในนี้มีแต่สิ่งดีๆ มีแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์มีแต่สิ่งที่ดีๆ เราจะได้วิบากดีที่มาก จะได้ปัญญาที่แตกฉานที่มาก มีปัญญารู้ซ้อนอยู่ในนี้ปัญญาจึงทำให้เกิดศรัทธาอย่างแรงกล้าศรัทธาก็ทำให้เกิดปัญญาอย่างแรงกล้า นะปัญญาก็จะแตกฉานศรัทธาก็จะแรงกล้ามันจะไปด้วยกันรุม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 ไปเลยเป็นหนึ่งเดียวกันไปเลยเป็นอย่างนั้นจริงๆนะเป็นสัจจะอย่างนั้น เพราะรู้ว่าการอ่อนน้อมถ่อมตนเคารพศรัทธาต่อสัตบุรุษนั้นเป็นสิ่งที่นำประโยชน์สุขมาให้ทั้งต่อตนเองและผู้อื่นนำปัญญานำประโยชน์สุขมาให้ต่อตนเองและผู้อื่น ส่วนการแข็งกระด้างต่อสัตบุรุษเนี่ย อันนี้ แข็งกระด้างไม่เคารพไม่ศรัทธาอันนี้จะนำวิบากสิบเอ็ดประการมาให้ นำความโง่นำวิบากร้ายทั้งหลายทั้งปวงมาให้ตัวเองและก็ผู้อื่นอันนี้มันเลวร้าย นะ อ้าวเรามาดูข่าวกันบ้างเนาะ อ้าวเอาละนะพระไตรปิฎกเราเอาไว้ประมาณนี้ก่อนชาดกและพระไตรปิฎกนะ